อ้าวสวัสดีค่ะ มาล่ำลาด้วยการนอนของแมวน้อย เริ่มดื้อแล้วก็เลยได้เอากรงมาใส่เนี่ย เริ่มดื้อแล้ว เริ่มคลานเริ่มหยังแล้ว เริ่มดื้อแล้ว แมวน้อย โอ้ย มืดมืดต้องยุ่งสิจังบ่มืด ตัวเล็กอยู่ไหนตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่ไหนตัวเล็ก จ้าเอ ลูกซี่จ้าลูกซี่โอ้ยเริ่มดื้อแล้ว เริ่มดื้อแล้ว เริ่มคลานแล้ว ยัวเยียยัวเยียแล้ว ยัวเยียแล้วก็เลยได้เอาอัน นี่ตะแกรงมากั้นไว้ เพิ่นสิตกแล้ว จ้าเอ อุ้ย เมียนี่กั้นพร้อมเนี่ย บ่เห็นแล้วตรงนี้ ตรงนี้บ่เห็นต้องเป็นตรงนี้ค่ะ เริ่มยัวเยียแล้วยัวเยีย เหมียวเหมียวทั้งหลาย อีหนู บ่แม่นแม่เดียวเด้อค่ะนี่สามแม่เด้ออยู่ในนี่ลูกหลายๆสามแม่เด้อแม่ละสี่ห้าตัว สามแม่เด้อค่ะสามแม่บ่แม่นแม่เดียวเด้อ เพิ่นเลี้ยงลูกนำกัน เพิ่นเลี้ยงลูกนำกันผลัดกันเลี้ยง ผู้ใดเมื่อยก็นั่นอ่าหนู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 พุ่นหลังเพิ่นมึนขนาดใดมึงดูมึงดู โอ้ยหนูน้อยคือมึนแท้ <laughs> เอาหัวออกมาแล้ว โผล่หัวออกมาแล้วเนี่ยรู้เด้อเนี่ย อ๋อเหมียวน้อย เหมียวน้อยเริ่มดื้อแล้วคลานแล้ว ยัวเยียยัวเยีย ยัวเยียเต็มไปหมดเลย โอ้ย ต้องใส่กรงเลยใส่ตะแกรงกั้นเลย ว่าสั่นเพิ่นตกเพิ่นคลานแล้วตกเลยเลยนะ พุ่นแล้วมีป่าให้เบิ่งพร้อมเด้ป่าแมวชอบป่า มาค่ะมันล่ำลากับแมวน้อย เอ้ยแม่ซี่เมื่อยเดี๋ยวแม่บีก็มาเลี้ยงซอยมาเปลี่ยน เปลี่ยนกันแมวเปลี่ยนกัน บีซี่ท้องหยีบ ตัวใดเมื่อยก็ เปลี่ยนกันออกข้างนอก ไปข้างนอก เดี๋ยวบีก็เข้ามาเลี้ยงซอย บีท้องหยิบไปเรียนอยู่เปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกันเล่น บ้า ยัวเยียยัวเยีย ขี้มึนนะโตนะขี้มึนนะแมวน้อยนะ ขี้มึนนะโตนะ <laughs> ขี้มึนนะเงินน่ะสร้างกรงเลย ได้กรงเพิ่นเลยบัดนี้ ได้ ได้กรงเลยผนังบ้านใหม่เลย คนบ่ค่อยนั่นเท่าใดค่ะ คนอยู่เป็นสัดส่วนของคนบ่ได้เกี่ยวกันปานใด หมาแมวก็เลยได้สุขสบายกว่าบ่ยากบ่ยากคนบ่ได้อยู่ยากปานนั้น ไอ้แมวน้อย โอ้แมวบุญรอดเพิ่นไปอยู่ข้างนอกเพิ่น เพิ่นเครียดซีเรียสต้องไปอยู่ข้างนอก เดี๋ยวไก่คลอดก็เอามาอยู่นำกัน มาอยู่นำกันมาเลี้ยงนำกัน แม่แมวเพิ่นเรียกเพิ่นมักเลี้ยงลูกนำกัน บ้านนี้เด้อค่ะบ้านอื่นบ่รู้เป็นบ่เพิ่นมักเลี้ยงลูกนำกันเด้อ แม่แมวบ้านนี่เพิ่นมักเลี้ยงลูกนำกัน เพิ่นเป็นพี่น้องกันเพิ่นฮักใคร่กัน เขาชอบเลี้ยงลูกด้วยกันแม่นบ่แม่นบ่ โอ้ยแม่ซี่งา ว่าท่านได้เข้าไปจับได้ ต้องขึ้นอันนี้เข้าไปจับ แต่แต่แต่ อุ้ย <laughs> พามารับชมแมวนอนค่ะ แมวน้อยนอน เฮ็ดกรงให้แมวน้อย เพิ่นขี้ดื้อเพิ่นปีนกรงได้เด้อนะ ปีนกรงได้ เบ้ยบ้านแมว สุขสมอารมณ์หมายเลยทีเดียว ว้า สวยงาม โอ้ยนุชก็อยากอยู่กับแมวเลย บ้านแมวสวย <laughs> มนุษย์เกิดเป็นแมวมนุษย์ก็อยากได้บ้านแบบนี้ได้นุช แม่นบ่เหมียว เอาละค่ะลำล่ากันซ้ำนี้เนาะ ฝันดีค่ะฝันดีแม่นบ่เหมียว ไปค่ะไปเฮาลำล่าฝันดีกันค่ะ ก็ต้องมีดนตรี มันจะได้เลี้ยงลูกอย่างสำบายใจ ลูกเพิ่นสิได้บ่ตก ลูกเพิ่นขี้ดื้อแล้วเพิ่นลูกเพิ่นตก ตกปองตกปองแล้วแม่ท้องหยิบมาแล้วแม่หาทางเขาอยู่ลูก <laughs> แม่ที่เขาไปเลี้ยงลูกไหนเนี่ย <laughs> แม่ที่เขาไปเลี้ยงลูกไหนเนี่ย ฮะแม่ท้องหยิบสิเขาไปเลี้ยงลูกไหน เนี่ย ฮะแม่ซี่แม่บี แม่บีสิเขาไปเลี้ยงลูกไหน เออเขาไปเลี้ยงลูกไหนนะ โนด เขาสิเขาไปเลี้ยงลูกไหนโนด <laughs> โนด โนดเขาสิเขาไปเลี้ยงลูกแบบไรโนด หาทางดูหาทาง ฮะท้องหยิบหาทาง เอาเอาเขาไปเลี้ยงลูกไหนเอา เอาเฮ็ดบ้านใหม่เขาสิเขาทางไหนโนด กินข้าวซะก่อนเด้อ <laughs> กินข้าวก่อนจังได้คิดออก เขาสิเขาไปเลี้ยงลูกไหนโนด สำรวจบ้านใหม่เขาดู พูดแล้วมีม่านเขียวพร้อมเด้อ มีม่านเขียวพร้อมในบ้านเขาอ่ะ เขาสิเขาไปไหนโนด มา ฉลาด ฉลาดบ่ค่ะแม่แม่ท้องหยิบไปแล้วฉลาดแล้วกระโดดลงไปแล้ว กระโดดลงไปเลย มันบ่ซักลูกหรอกมันบ่เหยียบลูกหรอกกระโดดลงไปเลย คุณแม่ท้อง อ่ะ แม่ท้องเอ้ยแม่ท้องบ่เป็นหยังดอกนะ กระโดดลงไปชีหนู เอาทองหยิบกระโดดไปเลี้ยงลูกแม่ <laughs> โอ้ย นมตรงนี้ไง <laughs> เอาไปเลี้ยงลูกแม่น้องไปเลี้ยงลูกแม่หนูไปเลี้ยงลูก เร็วๆไปเลี้ยงลูกเร็วๆ เอ้ยบ้านเฮาว่ะนุดบ้านใหม่เฮาสิเข้าจั่งใดนุด <laughs> เฮาเข้ามาแล้วนุดเฮาเข้ามาแล้ว นุดเฮาเข้ามาเลี้ยงลูกแล้วว้าว มาบีมาทางนี้บีเอี้ยเข้ามาแล้ว มาล่ะเข้ามาทางพี่ เข้าบ้านเฮามาเลี้ยงลูกแล้วเร็ว <laughs> มาเร็วบีมาเร็ว เฮาเข้าบ้านได้แล้วลูก แม่แม่ มาแล้วแม่ทองหยิบมาแล้วจ้าแม่ทองหยิบมาแล้วนอบีนอซี่นอซี่ แม่ทองหยิบพี่ทองหยิบมาเลี้ยงซอยแล้วลูก เดี๋ยวจังสิไปหยิบเอาเอาไปไปไป ไปเร็ว ไปขึ้นไปแม่บี เจ้าสิไปเลี้ยงลูกได้เหรอ หาทางเขาแล้วนะ เขาเป็นบ่บัดที่นี่โตเนี่ย <laughs> สำรวจซะก่อน เขายังไงนด เขายังไงนด ว่าเขาทางพี่บ่ได้เขาทางพุ่นเด้ บี บีมาเขาทางพี่ บีขึ้นมาพี่แล้วเร็ว โอ้ เพิ่นเขาทางนั้นค่ะเพิ่นเขาทางนั้นเปิดทองหยิบบีฉลาดวะ <laughs> บีฉลาดวะทองหยิบ บีว่ากระโดดทองหยิบ บีมีทางเขาเขามาทางนี้ซอกน้อยๆนี่ซอกน้อยๆนี่เขาได้เขาได้ มาแล้วมาแล้วบีมาแล้ว <laughs> การเขาเลี้ยงลูก ของแมวบีและ แมวทองหยิบ เขาคนละสเต็ปค่ะคนละสเต็ปเลยในการเข้าบ้าน <laughs> เอี้ยเจ้ากระโดดติเอี้ย บ่ต้องกระโดดก็ได้นะเอี้ยมันมีทางเข้าอยู่ <laughs> เนาะซี่เนาะ บ่ต้องกระโดดก็ได้พี่ มันมีทางเข้าอยู่แหม น้องคือเข้ามาทางนี้ได้ พี่พี่ทองหยิบเจ้ากระโดดให้หยังอะ ที่หลังเจ้าบ่ต้องกระโดดเด้อทองหยิบ <laughs> มันเข้าทางนี้ได้เด้อมันมีประตูเปิดอยู่เด้อ ทองหยิบสวยๆเด้อ <laughs> จบแล้วค่ะราตรีสวัสดิ์อีหลีแล้ว วิธีการเข้าไปเลี้ยงลูก ของแมวบ้านเพราะว่าเฮ็ดกรงให้ใหม่แล้วแมวลูกเพิ่นดื้อ ลูกเพิ่นสิตก